อย
สวัสดีครับผมพรเพชร ส.ราชภูมิ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ2 อาทิตย์ได้
วันที่เรามาแทนด้วย
ใช่
รู้ตัวกี่วัน
รู้ตัวประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
แล้วเรามีรายการอยู่ไหม
ยังซ้อมรออะไรตลอด
ยังไม่มี อ๋อพอดีเขาโทรไปเนาะก็เลยโอเคก็มาเลยเราก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.ราชภูมิ
อยู่ที่
อยู่ที่มีนบุรี
กับที่เดิมเลยแล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
ก็พวกพี่ๆน้องๆในค่าย
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
4
สูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ52
มวยสไตล์อะไรครับ
ครับเตะขา
วันนี้เราต้องมาเจอกับกิ่งไผ่เนาะไม่เคยต่อยกัน
ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งวันต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
มวยบู
วันนี้มาเจอกิ่งไผ่
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ต้องรอดูเวที
ก็เดี๋ยวต่อยตามสไตล์เราเนาะไปแก้ไขวุฒิก็บอยทีเอาล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับ ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยกับ
นิวเคลียร์
เปมั่ง
แพ้นอกยก4ครับ
ไปโดนอะไรวันนั้น
โดนแข้ง
อ๋อจังหวะ
ครับ
เลยหล่นเลยวันนั้นต่อยอยู่เวท 104วันนี้ต่อย100เลยปล่อยมา110เนาะเพราะเรามาแทนใช่ไหม
104 ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ก็เกินอยู่2 ขีด
จุด2 ขีดนี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ครับ ก็สมบูรณ์100%
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะเอาค่ายนะ
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
2
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ประมาณ35
คนจังหวัด
ลพบุรี
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ฝากคนลพบุรีเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมเต็มที่นะครับ
ถึงมาแทนก็เต็มที่นะ
ครับ
ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ